วันนี้นะคะเราจะมาดู Bad Guy นะคะ
วันหยุดนี้พาเด็กๆมาดูหนังกันนะคะ
โอเคไป
วันนี้เรามาดู Bad Guy ภาค 2 กันนะคะ ป๊อปคอร์นนี่ไม่พลาดเลย เด็กๆชอบรสหวานรสชีส กดตัวหนังกันก่อนเลย เด็กๆตื่นเต้นมากค่ะ ไฟเรืองแสงว้าวว้าวว้าว ไปกันเลย โรงหนังเด็ก Kidscinema โรง9มาถึงโรงหนังแล้ว ว้าว หน้าโรงหนังก็มีขนมให้ด้วยแน่มาปางเลือกเป็น คุกกี้ อมยิ้ม ส่วนมาปิงก็เลือกเป็นขนมหมีแสนอร่อย เข้าโรงกันเลย มาปิงชอบสุดๆเลยกระบอกบอลยักษ์เนี่ย โดดเล่นกันสักพัก หนังมาแล้ว กลับไปนั่งกินป๊อปคอร์นดูหนังสนุกสนุกกันดีกว่า Bad Guy มาแล้ว
บางเต้นเลยปิง
ถ่ายรูปกับพี่ช้างสักหน่อย หน้าโรง Kidscinema ยังมีมุมระบายสีด้วยนะ มาปิงมาปางขอระบายสีสักแป๊บนะคะ